สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกับบ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้ะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้าแนวทางนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอมรินทร์ว่าซั่นพี่น้องคะอ่างวดนี้เป็นงวดแรกเด้อที่ยายไพลงให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเป็นงวดแรกที่ยายไพเห็นเนาะจ้ะเลยเอามาลองลงให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางอมรินทร์ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่างวดงวดที่แล้วให้หนึ่งเก้าว่าซั่นพี่น้องงวดนี้มาตามต่อจ้าเพิ่นบอกว่าเอ่อสองสี่กับหกเจ็ดมักตัวใดกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นล่องเบิ่งใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของอมรินทร์ว่าซั่นพี่น้องค่ะเอาพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะมักตัวใดกะจวดจาดตัวนั้นโลดเนาะค่ะพี่น้องเนาะจังค่อยว่ากันเนาะค่ะค่อยว่ากันไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดกะค่อยว่ากันไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่อยจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องว่าตัวใดก็ค่อยว่ากันต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไนเนาะแอดไนให้มาแอดไนบอกว่ารัฐบาลงวดนี้มีทั้งชุดตัดและชุดเด่นเนาะค่ะอ่าชุดเต็มและชุดตัดชุดตัดเพิ่นบอกว่าสี่อ่าสี่หกเจ็ดหกหนักๆคือเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสี่หกเจ็ดสี่ สี่เจ็ดสี่หลุดยาวไปเลยสี่ว่าซั่นสำหรับแนวทางของแอดไนเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางแอดไนก็พิจารณาได้เด้อพี่น้องค่ะค่อยว่าน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักแนวทางน้ำเพิ่นก็ค่อยว่าน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางของอันบ้านไผ่เมืองพลว่าซั่นพี่น้องบ้านไผ่เมืองพลเราว่าเราให้มาแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะบ้านไผ่เมืองพลว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องสี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าหกและห้าเจ็ดสำหรับผู้ใดมักแนวทางบ้านไผ่เมืองพลเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหนูผีพเนจรงูผีงวดที่แล้วอ่าพี่น้องอย่าเพิ่นให้มางวดที่แล้วให้ฟันเก้าหนึ่งข้างเทิงเนาะแต่ว่าออกข้างล่างเนาะจ้ะงวดนี้เด่นหกกับเก้าเนาะจ้ะแปดเก้าสอง แปดหกสองอ่าเก้าสองกับหกสองพี่น้องอย่าลืมลงล่างเนาะเพราะว่าแนวทางของแอดหนูผีเราบ่ได้ให้มาหลายเด้พี่น้องให้มาซ้ำนี่แหละแต่ว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างแต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นสลับกันเนาะค่ะอ่าเพิ่นเลขเพิ่นบ่หลายพี่น้องบนล่างนำเด้อจ้ะพี่น้องสำหรับแนวทางของหนูผีเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นเข้าเพิ่นให้เก้าหนึ่งบนเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามาเก้าหนึ่งล่างเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแนวทางของผู้ใดเป็นแนวทางของอาจารย์พีเนาะค่ะสิบหน่วยเทิงอาจารย์พีเนาะค่ะ ขยายได้ซ้ำนี่เด้อพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ขยายได้ซ้ำนี่เนาะจ้ะเพิ่นให้มามาเบิ่งค่ะ งวดที่แล้วสิบหน่วยบนเก้าเอ่อเก้าศูนย์สามมาเก้าเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เอ่อเพิ่นบอกว่าเจ็ดแปดหนึ่งว่าซั่นพี่น้องสำหรับแนวทางของอัน อาจารย์พี่เนาะค่ะ เด่นข้างเทิงเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อมักกะจังว่ากันนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางอาจารย์พีหรือว่าแอดพี่นี่แหละพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะค่ะพี่น้องคะสูตรนี้เลขเด่นว่าสั่นงวดที่แล้วให้เก้าหนึ่งแขนแขนงวดนี้สองสองเอ่อสองแปดกะ สี่แปด แล้วก็ สี่แปดโตฟันคืองวดที่แล้วว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะมักตัวใดก็จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดชอบตัวไหนก็ค่อยจวดจาดตัวนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่อยว่ากันเนาะ ค่อยพิจารณานำกันเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องร้อยบนเนาะค่ะร้อยบนแนวทางอาจารย์ยื่นเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์ยื่นบอกว่าร้อยบนหากับเจ็ดมาโตงวดที่แล้วอ่างวดที่แล้วเพิ่นเข่าศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้สิบบนศูนย์หนึ่งสองหก สำหรับแนวทางสิบบนอาจารย์ยื่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นมักสูตรใดก็ค่อยจวดจาดน้ำเพิ่นสูตรนั่นเนาะพี่น้อง สำหรับแนวทางอาจารย์ยื่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่อยจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มักอาจารย์ท่านใดก็ค่อยว่ากันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของตีหน่อยเนาะค่ะ อ่าตีแอดตีหน่อยแล้วบอกว่าบนนอนมางวดที่แล้วเข่าศูนย์ เลขเลขเลขของตีหน่อยนี่เพิ่นเด่นมาได้บนล่างเนาะค่ะพี่น้องตีหน่อยเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเข่าศูนย์เนาะจ้างวดนี้แปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งมาตัวใดวะสั่น ตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นแต่ว่าติดเลขเด่นยายไพ่อยู่เด้พี่น้องอยู่นี่เด่นสูตรใหม่เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแม่นมากขั้นเทพว่าสั่นแม่นมากขั้นเทพงวดนี้เด่นเก้าศูนย์เก้าอ่าสองเก้าห้าเก้าเก้าเก้าและ แปดเก้าเนาะค่ะสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง อ่าซับ เศรษฐีเนาะค่ะเลขเด่นบนงวดที่แล้วศูนย์หนึ่งสองมาศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้สองสามสี่ สองสามสี่มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะมักตัวใดก็จังค่อยว่ากันเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางกระดานดำเนาะกระดานดำให้มาเด่นเจ็ดศูนย์สามเนาะค่ะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ด เอ่อ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหก ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หก สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า และสามหก สำหรับกระดานดำเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเบิ่งกระดานดำแล้วอัศวินเลขเนาะอัศวินเลขที่หน่อยบอกว่าห้ากับหกมาได้บนล่างผู้ใดมักกับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งสองโตลางว่าสั่นพี่น้องจ้างวดที่แล้ววิ่งเก่ามาเก่าหนึ่งงวดนี้สี่ลางว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะมักกะจวดจาดฟาดบึ้มได้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางยายไพบ่ได้อ่านให้เนาะคู่โต๊ดบนแนวทางของแอดจีระนันเนาะค่ะงวดที่แล้วเขาเก้าเจ็ดเนาะค่ะงวดที่แล้วเขาเก้าเจ็ดงวดนี้คู่โต๊ดบนแคปหน้าจออ่ะตัวใดหลายยายไพบ่ได้อ่านให้เด้อพี่น้องค่ะค่อยว่ากันเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวล่างเน้นเนาะค่ะตัวล่างเน้นตัวล่างสองตัวล่างชุดเน้นครับว่าสั้นเจ็ดหกกับเก้าห้าว่าสั้นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สุวโรจน์เนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวใดเพิ่นตัดตัดออกก็คือตัวดับของเพิ่นเนาะค่ะเอาเพิ่นเหลือเจ็ดสี่เจ็ดหกอ่าเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกแปดสี่แปดห้าแปดหกเก้าสี่เก้าห้าและเก้าหกว่าสั้นสุวโรจน์เนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมักแนวทางก็แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะสำหรับสำหรับเลขของยายไพเดี๋ยวมืออื่นลงให้เนาะค่ะมือแรกยายไพเลขงานด่วนก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงให้เนาะค่ะทั้งเลขสูตรเก่าสูตรใหม่และเลขดับเลขดับเพิ่นดับมาคำนวณมาบ่ถือเด้อพี่น้องเด้อคำนวณเลขดับยายไพมาบ่ถือเนาะค่ะเนาะหรือว่าผู้ใดมักเลขดับที่เพิ่นคำนวณมาก็แล้วกันกันอ่าจวดจาดนำเพิ่นได้เนาะค่ะแต่ว่าเลขดับยายไพที่เพิ่นคำนวณมาไม่ใช่เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มางวดที่แล้วเอ็ดกัปตันมาบวกกันกับเพิ่นบอกว่าสิไปต่อหรือพ่อซ้ำนี่ว่าซั่นงวดที่แล้วเก้ากับห้าเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสองสูตรชนกันอยู่ที่หกเนาะค่ะหกลางหกล่างหกอะไรดีว่าซั่นพี่น้องคะค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะเพิ่นบอกว่าอันเพิ่นชื่อว่าอ่าเทพชัยให้โชคว่าซั่นงวดที่แล้วให้อ่างวดที่แล้วเพิ่นให้หนึ่งหกกับหนึ่งเก้าเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองและหนึ่งแปดมากระจวดจ้าเทพไส้ให้โชคว่าซั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบบนคนโคราชเนาะจ้ะสิบบนคนโคราชงวดที่แล้วเขาเก่าเนาะจ้ะงวดนี้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามมาตัวใดตัวหนึ่งสิบบนคนโคราชเนาะจ้ะคนโคราชกับเด็กปั่นจักรยานหรือกับอีหยังเสียอันเดียวกันนี่แหละพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเนาะค่ะเฮาไปถ่ายโดยแนวทางเด่นบนแอดกัปตันเนี่ยเนาะพี่น้องงวดที่แล้วศูนย์ หนึ่ง สองมาศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้สอง สาม สี่ สอง สาม สี่เด่นบนแอดกัปตันเนาะจ้ะท้ายคลิปนี้ให้ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเด้อจ้ะ ว่าจะใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพอ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า